Hand of the Year ปีนี้นะครับ มีอยู่สอง hand ที่แบบเป็น Hand of the Year จริงๆ ก็คือ hand แรกก็คือ ผมถือ Pocket ห้า flop มา ห้า สี่ สอง แล้วบังเอิญบังเอิญติดเซตทั้ง สาม คนเลยมีเซตสองเซตสี่เซตห้าแล้วก็ all in กันบน flop ฉลุยเลยครับ เพราะว่าผมถือเซตห้าก็ hand นั้นสบายๆเลยก็triple up มาแบบอย่างง่ายดายก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในในการที่เล่นโป๊กเกอร์มาในรอบปีนี้ ส่วน Hand of the Year ที่แย่ที่สุดก็คือ hand เมื่อกี้ที่มาเล่น เอ พี ที Championship เออเราถือ two pair บนบอร์ด ดันมาโดนเขาติดเซตใบสุดท้าย จะ in money อยู่แล้วเชียวไม่น่าพลาดเลย เดี๋ยวปีหน้าเราคงมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ วันนี้พลาดไปแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวรอปีหน้าคว้าแชมป์กลับไปแน่นอนครับ